สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูสั้นนะคะ ก็จะมาเฉลยกิจกรรมที่ 4 นะคะ การแก้ปัญหากับคอมพิวเตอร์นะคะ จากโจทย์นะคะที่ให้พวกเรานะคะออกแบบอัลกอริทึมนะคะสำหรับพวกนักเรียนนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้เข้ามาเรียนออนไลน์กับพวกเรานะคะ ก็มาดูคลิปนี้แล้วก็จะได้สามารถทำงานได้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะดูว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะคะ เราก็สามารถที่จะมาเขียนได้นะคะ เป็นดังนี้นะคะ1นะคะ ขออนุญาตนะคะ ปรับดินสอนิดนึง นะคะ โอเคนะคะ1นะคะ โจทย์ให้อะไรนะคะ รับค่า x นะคะ รับค่าระยะ x รับค่า ระยะ x นะคะ2นะคะ เมื่อรับค่าระยะ x เข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วปากกาต้องเตรียมพร้อมค่ะ วางปากกา นะคะ3เมื่อวางปากกาเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมเลยค่ะวาดเส้นเป็นระยะทาง x หรือว่าลากเส้นตรงนะคะ เป็นระยะ x นั่นเองนะคะ ลาก เส้นตรง เป็น ระยะ x นะคะ4นะคะ เมื่อลากเส้นตรงเป็นระยะ x เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเขาบอกว่ายังไงเอ่ย ให้หันเลี้ยวซ้ายนะคะปากกานะคะ หันเลี้ยวซ้าย นะคะ เลี้ยวซ้าย ทำมุม 90 องศา นะคะ จากนั้นนะคะ เขาบอกว่าให้เลี้ยวทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันนะคะ ต้องมาเช็คดูว่ามันครบ 4 ครั้งไหมนะคะทำ4 ครั้งครบแล้วหรือยังนะคะ เมื่อเราเขียน จากโจทย์ที่กำหนดให้หนูเขียนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนูก็มาเขียนเป็นอัลกอริทึมได้ดังนี้ หนูต้องใช้สัญลักษณ์ให้ถูกต้องนะคะ สัญลักษณ์ตัวแรกนะคะ เป็นรูปวงรีนะคะ เป็นสัญลักษณ์เริ่ม การทำงาน การเขียนอัลกอริทึมทุกครั้งนะคะ ต้องใช้สัญลักษณ์ให้ถูกต้องแล้วก็ต้องเริ่มต้นการทำงานทุกครั้งนะคะ ลูกศรลงมานะคะ รับค่านะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมด้านขนาน นะคะ รับค่า ระยะ x นะคะ จากนั้นวางปากกาเป็นการกระทำเราจะใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เป็นวางปากกา นะคะ จากนั้นเป็นไงต่อลากเส้นตรง นะคะ ลากเส้นตรง เป็นระยะ x นะคะ ลากเส้นตรงเป็นระยะ x นะคะ จากนั้นนะคะให้ทำการเลี้ยวซ้ายนะคะ 90 องศาเลี้ยวซ้ายเป็นการกระทำเหมือนกันนะคะ ก็ใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันนะคะ เลี้ยวซ้าย 90 องศา จากนั้นเขาให้มาเช็คค่ะว่าเงื่อนไขมันทำครบไหม 4 ครั้ง เราจะใช้สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด นะคะ ครบ 4 ครั้งจริงไม่จริง ถ้าสมมุติว่าจริงต่อเลยค่ะ เขียนบอกตรงนี้ลูกศรด้วยว่าจริง ก็ จบการทำงานเลย นะคะ แต่ถ้าไม่จริง นะคะ ถ้าไม่จริงก็ให้ไปลากเส้นมาใหม่จนครบนะคะ ลากเส้นมาใหม่จนครบ โดยที่เราจะมาใช้ เราลากเส้นมาตรงนี้นะคะ เราจะมาใช้เป็นตัวจุดเชื่อม ตรงนี้นะคะ เป็นจุดเชื่อม ใส่เป็นวงกลมจุดเชื่อมนะคะ แล้วก็มีลูกศรลงมา แล้วก็ลูกศรชี้มานะคะ เป็นแบบนี้คือสิ่งที่ถูกต้องนะคะสำหรับใครที่ทำมาแล้วนะคะ คุณครูเข้าไปดูเช็คเรียบร้อยแล้วทำมาเรียบร้อยหลายคนนะคะ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์นะคะ ถูกต้องด้วยนะคะ บางคนยังไม่ถูกต้องนะคะ ยังไงรบกวนให้พวกเราดูและปรับแก้ไขเพื่องานชิ้นต่อไปจะได้ถูกต้องนะคะ ใครนะคะที่ไม่ได้เข้ามาเรียนออนไลน์กับเรานะคะ หนูดูนะคะ ในอัลบั้มนะคะ จะมีอัลบั้มที่ 1 2 3 จะมีกิจกรรมอยู่นะคะ ให้เข้าไปดูใบงานเลยค่ะ แล้วหนูก็เข้าไปทำให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งมาได้เลยนะคะ คุณครูฝากไว้ด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คุณครูเป็นห่วงสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ